ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ เราสิพามาใส่ลอบยืนครับ หลังจากที่เราเฮ็ดไว้แล้วครับ ห้าอันนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบครับ เส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบเซนติเมตรครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตำแคครับ อันนี้เป็นจุดที่เป็นบริเวณนะครับ ใต้นาของผมเองนะครับ อ่า ก็จะมีป่าบัวครับ นะครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบ มื้อนี้ครับน้องชายเพิ่น อ่า สูบน้ำใส่กกนะครับ อันนี้ผมก็ได้วางแนวไว้คร่าวๆนะครับ ไม้ไผ่ที่เราสังเกตเห็นต้นยูคานะครับ เป็นที่ผมขึ้นยิงปลาครับ อันนี้ครับลอบเราครับ จำนวนห้าอันนะครับ สนใจสั่งจองได้ครับ ขายบ่แพงครับ กันเองครับ สามร้อยห้าสิบบ่รวมส่งครับผม หม้องอื่นเขาขายอันละห้าร้อยนะครับ อันนี้ครับเป็นอุปกรณ์เชือกมีดพร้าครับ เราก็ได้เตรียมไม้ไผ่ไว้แล้ว ลอบอันหนึ่งนี่จะใช้ไม้ประมาณสี่ลำนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมไม้ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะขนไปครับ จะใส่อยู่ป่าบัวข้างหน้านะครับ นี่ครับบรรยากาศดีดีครับ มื้อนี้มีลมเล็กน้อยครับ นี่ครับ ก็จะเริ่มใส่นะครับ บริเวณที่ปักเอาไว้ครับ เป็นแถวแถวป่าบัวครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะพัดหมวกปลิวแหน่ครับ ก็บ่เป็นอุปสรรคครับสำหรับสิ่งที่เรามักครับ ครับไม้ไผ่ครับ อันนี้ให้ทางพ่อใหญ่ต่วนครับ เป็นพ่อผมเองครับ ไปตัดมาให้ครับ ก็ให้ความร่วมมือดีครับ อันนี้เป็นป่าบัวครับ หมากบัวก็สามารถเก็บไปกินได้นะครับ ก็มีน้อง อี คิว ครับ ที่เพิ่นมาเป็นมือกล้องให้นะครับ นี่ครับ ปักไม้ไผ่นะครับ ก็ง่ายง่ายครับ เพราะว่าครับกำลังใส่มองครับ บรรยากาศดีครับ น้ำใสครับ บ่ได้ถ่ายครับตอนเฮ็ดครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่ลมน้อง อี คิว ก็เพิ่นก็ไปกางเต็นท์ครับ พอดีทางบ้านมีงานครับ ขึ้นบ้านใหม่ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพิ่นครับ ที่เพิ่นมีบ้านหลังใหม่หลังงามครับ อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ บ่าวสารินเองก็ได้ใส่ไปเรียบร้อยครับ อันนี้ครับเป็นรูปร่างหน้าตาครับ หลังจากที่เราใส่แล้วครับ ครับ ก็จะเป็นตาข่ายครับ ขึงเป็นแนวครับ เพื่อป้องให้ปลาที่ลอยผ่านมาครับ เข้าไปในลอบที่เราตั้งไว้ครับ ลอบนี้ก็จะใส่สลับ เขาเรียกว่าเป็นคล้ายคล้าย อ่า สลับฟันปลา ไอ้คล้ายแขวเลื่อยอะครับ จำนวนห้าอันนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับเรามาลุ้นกันครับว่า
ลอบยืนลอบยืน
ลอบเรานี่สิมีอิหยังเข้าบ่ แรกแรกมันอาจจะบ่เข้านะครับ เพราะว่า อ่า เราไปกวนน้ำนะครับ ปลาจะตื่นครับ ผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ น่าจะได้เห็นตัวกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลก์กดติดตามนำด้วยครับ เดี๋ยวถ้าได้จั่งใดเดี๋ยวสิมาอัปเดตความคืบหน้าให้ทราบครับ สวัสดีครับ บาย